สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Coach Mayté กลับมาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Mayté นะคะ ตอนนี้นะเมเต้อยู่ที่อีกที่หนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้มาย้ายที่พักนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นที่พักจังเลย วันนี้ Coach Mayté มาพักอีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อนายโจรีสอร์ทค่ะ อ่า เดี๋ยวเมเต้ส่งให้ดูวิวรอบๆก่อนนะคะ บรรยากาศสวยไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยไหมเอ่ย อ่า ใครเข้ามาแล้วสามารถพิมพ์ทักทาย Coach Mayté เข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์ทักทายเมเต้เข้ามาได้เลยนะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เมเต้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องทำไมบางแบรนด์ถึงมีเสน่ห์ดึงดูดใจแบบที่ไม่ต้องพยายามค่ะ แถมลูกค้าเนี่ยยังตามติดเป็นแฟนคลับ แม้ว่าจะไม่เคยทำการตลาดแบบดุเดือดนะคะ อ่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะเมเต้มีความลับจะมาเปิดเผยค่ะ ว่าทุกแบรนด์มีพลังดึงดูดในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่น้อยคนนักค่ะที่จะรู้วิธีการปลดล็อกพลังงานนี้ค่ะ อ่า โอเค ฉะนั้นวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะรู้ อยากจะรู้รู้ว่า เฮ้ย มัน มัน มันเป็นยังไงอะ Coach Mayté พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะ เมเต้พร้อมที่จะตอบปัญหานี้กับคุณคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคน อ่า ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย รู้สึกว่าที่กรุงเทพจะมีฝนใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เขาใหญ่ตอนนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์มาหาเมเต้ได้เลยนะคะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านเลยค่ะ อ่า เมเต้อยากถามทุกท่านนะคะว่าคุณเคยสังเกตไหมคะว่าแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มักจะมีสิ่งนี้เหมือนกันค่ะ อุ้ย มีอะไรนะที่เหมือนกันหลายๆแบรนด์นะคะที่อยู่ในท้องตลาดที่เขาทำแล้วสำเร็จค่ะ เขามีอะไรที่เหมือนกัน เพื่อนๆลองทายดูซิว่าเขามีอะไรเหมือนกัน อืม ระหว่างนี้เมเต้ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศวิวไปพลางๆพร้อมกับช่วยเมเต้คิดหน่อยค่ะ อ่า โอเค อ่า ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายเมเต้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชวกร สวัสดีค่ะ อ่า เมเต้จะบอกเลยค่ะนะคะ ว่า ว่าแบรนด์ที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ เขาอะมักจะมีพลังงานที่ชัดเจน และก็ไม่สับสนค่ะ และเขาก็จะมีตัวตนที่แท้จริง แล้วก็ไม่เสแสร้งค่ะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในแบรนด์ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะสร้างคุณค่าที่มันส่งต่อให้กับลูกค้าอย่างจริงใจค่ะ อ่า โอเคนะคะ อืม แล้ววันนี้ค่ะหัวข้อเมเต้จะมาพูดเกี่ยวกับการที่ทำไมนะบางแบรนด์ถึงมีเสน่ห์ดึงดูดใจแบบที่ไม่ต้องทำทำการตลาดเลยอะแบบ ไม่ต้องทำการตลาดไม่ต้องเสี่ยงงบอะไรเยอะแยะ แล้วเขามีทริคนี้ค่ะ คุณก็สามารถนำทริคนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่าสวัสดีค่ะคุณชวกร อ่ายินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะอ่าตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ากรุงเทพฝนตกใช่ไหมคะ เขาใหญ่กำลังดีค่ะ อากาศกำลังดีเลยอ่าใครเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายเมเต้ได้เลยนะคะ อืมและนี่นะคะเมเต้จะบอกว่าสิ่งที่ทำให้แบรนด์ค่ะมีเสน่ห์ดึงดูดใจแบบที่ไม่ต้องพยายาม แล้วก็ลูกค้าเนี่ยตามติดเป็นแฟนคลับพร้อมที่จะควักเงินจ่าย นอกจากนี้นะคะมันจะมีสามกฎสำคัญในการสร้างแบรนด์ให้มีเสน่ห์ดึงดูดค่ะใครที่อยู่ด้วยกันตรงนี้อยากจะรู้ว่าเฮ้ยการที่เราจะสร้างแบรนด์ตัวเองเนี่ยให้มีเสน่ห์ดึงดูดลูกค้าได้เนี่ยเราทำแบบไหนทำยังไงอ่ะใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้เข้ามาค่ะเดี๋ยวเมเต้จะบอกว้าวโอเคค่ะอ่ะให้ชมบรรยากาศวิวรอบๆก่อนนะ อ่าโอเคค่ะ <laughs> ดูอย่างรวดเร็วเมเต้หมุนกล้องอย่างรวดเร็วทุกคนทุกคนมึนหัวไหมเมเต้หมุนกล้องเร็วไปเปล่าโอเคค่ะเมเต้มาเฉลยเลยละกันนะนั่นก็คือสามกฎสำคัญที่เขาอะค่ะใช้ในการสร้างแบรนด์ให้มีเสน่ห์ดึงดูดข้อแรกเลยนั่นก็คือพลังแห่งความชัดเจนค่ะอ่าพลังแห่งความชัดเจนก็คือเขาจะรู้ว่าแบรนด์น่ะของเขาอะคือใครอ่ะคุณก็ต้องตอบให้ได้ว่าแบรนด์ของคุณนั้นเป็นใครอ่ะจุดยืนที่ชัดเจนในแบรนด์ของคุณนั้นเป็นยังไงและคุณก็สื่อสารคุณค่าที่แท้จริงนั้นออกมาให้กับลูกค้าของคุณให้ลูกค้าของคุณนั้นได้รับทราบนะคะนี่แหละคือพลังแห่งความชัดเจนค่ะอ่ะเดี๋ยวเมเต้จะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพเหมือนที่เมเต้เนี่ยเคยทำร้านแบรนด์เสื้อผ้าออนไลน์ของเมเต้ค่ะเมเต้เลือกที่จะเป็นแบรนด์สำหรับผู้หญิงที่กล้าที่จะแตกต่างค่ะอืมเดี๋ยวเมเต้จะยกตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพเพื่อคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าเราจะสร้างแบรนด์ของเรายังไงให้มีเสน่ห์ในการดึงดูดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยติดอ่าและหลังจากนั้นคุณก็จะได้ไม่ต้องเสียมูลค่าในการทำการตลาดมหาศาลนะคะอ่าและแบรนด์ใหญ่ๆโตๆเนี่ยที่เขาทำแบบนี้ได้เขาก็จะรู้จุดตรงนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้เมเต้มาให้คุณสามข้อสามกฎนะคะในการสร้างแบรนด์ของเรานั้นให้มีเสน่ห์ดึงดูดค่ะอ่า โอเคค่ะ เมื่อกี้เมเต้ยกตัวอย่างว่าเหมือนที่เมเต้เนี่ยทำร้านเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เมเต้ก็จะเลือกที่จะเป็นแบรนด์สำหรับผู้หญิงที่กล้าแตกต่างค่ะ ไม่ใช่แค่การขายเสื้อผ้า แต่เมเต้จะขายความมั่นใจในตัวเองค่ะ ฉะนั้นลูกค้าที่มาซื้อเสื้อผ้าในแบรนด์ของเมเต้เนี่ย แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความแบบมั่นใจในตัวเอง เขาจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เขาแบบใส่เสื้อผ้าแบบนี้แล้วเขารู้สึกมั่นใจ เขามีเสน่ห์ เขาดึงดูด เขารู้สึกว่า เอ้ย ใส่เสื้อผ้าแบบนี้แล้วมันแบบ มันดูแบบแสดงออกถึงความมั่นใจของ ของคนใส่อะค่ะ สวัสดีค่ะคุณโดม ยินดีต้อนรับคุณโดมนะคะ ตอนนี้เมเต้ย้ายสถานที่พักค่ะ มาพักอีกที่หนึ่ง เห็นรถบ้านด้านหลังไหมคะ ตอนนี้เมเต้อยู่ที่นายโจรีสอร์ทค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะคุณโดม ยินดีต้อนรับนะคะ อ่า ยินดีต้อนรับค่ะ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลย อ่ะ ต่อกันเลยนะคะ และ และ อุ๊ย ขอบคุณค่ะคุณโดม <laughs> อุ๊ย เมเต้ ตอบรับคำชมจากคุณโดมนะคะ คิดถึงนะคะคุณโดม อืม โอเคค่ะ น่ารักที่สุด อ่า โอเคค่ะ คิดถึงนะคะคุณโดม เมเต้ก็ส่งพลังงานดีๆให้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่รีสอร์ทก็พลังงานดีมากๆเลยค่ะทุกคน พลังงานดีมาก อีกมุมด้านหนึ่งนี่คนเยอะมากเลย เมื่อกี้ไม่มีคน แต่ว่าตอนนี้คนมาจากไหนไม่รู้ พอเมเต้มาคนก็เริ่มมา <laughs> อ่ะ ต่อค่ะ อ่ะ กฎข้อที่สองนะคะ ที่จะทำให้เรานั้นสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองให้มีเสน่ห์ดึงดูดใจลูกค้า ข้อที่สองก็คือการสร้างพลังแห่งความจริงใจค่ะ การที่เราแชร์เรื่องราวความเป็นจริงของแบรนด์เรา พูดสื่อสารเรื่องราวความเป็นจริงค่ะ ให้กับลูกค้าทราบ และเราก็ยอมรับทั้งข้อดีและข้อจำกัดของแบรนด์เรา เราก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจกับลูกค้าค่ะ ฉะนั้นนะคะ เมเต้อะค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ นำกฎข้อที่สองนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเอง เวลาที่เราอะค่ะแชร์เรื่องราวที่เป็นความจริงของแบรนด์เรา เราจะรู้สึก เอ้ย จุดที่เป็นข้อดีหรือข้อจำกัดของแบรนด์เรา เราก็บอกลูกค้าเราไปตรงๆเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจระหว่างบริษัทเรากับลูกค้าเราหรือแบรนด์เรากับลูกค้านั่นเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ เมเต้จะแชร์ให้เห็นว่าเมเต้เองก็เคยแชร์ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย เมเต้เนี่ยเป็นคนจริง เมเต้ไม่ใช่แค่ร้านค้าที่หวังแต่จะขายค่ะ แต่เมเต้ก็จะเล่าว่าเฮ้ย แบบการที่เมเต้ทำธุรกิจนี้มาได้ เมเต้ก็ผ่านความล้มเหลวอะไรมาบ้างนะ เมเต้ทำคนเดียว เมเต้เจอในช่วงที่เศรษฐกิจยุคโควิดเป็นยังไงบ้างนะ อืม เมเต้ก็จะแบ่งปันเล่าประสบการณ์เหล่านี้ แล้วก็ เอ่อ สื่อสารกับลูกค้าตรงๆค่ะว่าตอนเนี้ยประเทศจีนอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะ อ่า ไม่สามารถนำสินค้าเข้ามาได้นะ หรือสินค้าตอนนี้อาจจะต้องรอนานหน่อย เพราะมันติดในช่วงยุ เอ่อ ตรุษจีน เทศกาลตรุษจีน แล้วก็ทางร้านค้าจีนเนี่ยปิด อ่า เราก็จะสื่อสารกับลูกค้าตรงๆ พูดกับลูกค้าแบบจริงใจสื่อสารไปเลยนะคะ เราก็จะบอกทั้งข้อดีและข้อจำกัดในช่วงนั้นที่ อ่ะ เอ่อ การนำเข้าสินค้าเป็นยังไง หรือแบบตอนนี้สินค้าล่าช้าเพราะติดด่านนะ ด่านตรวจเข้มมาก หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกกับลูกค้าด้วยความจริงใจ บอกด้วยความซื่อสัตย์ อ่า โอเคนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำสิ่งนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม และลูกค้าก็จะสามารถสัมผัสได้ว่า เฮ้ย แบบร้านเนี้ยแม่ค้าจริงใจอ่ะ แม่ค้าแบบ มีอะไรก็กล้าที่จะสื่อสารตรง แล้วก็พูดกับลูกค้าตรงๆนะคะ เวลาที่เราอะค่ะสื่อสารตรงแบบเนี้ย ผู้คนเขาก็จะสัมผัสได้ว่า เฮ้ย แบบเราอะมอบความจริงใจให้กับลูกค้าค่ะ โอเคนะคะ อยากให้ทุกท่านน่ะนำพลังข้อที่สองเนี่ยก็คือพลังแห่งความจริงใจไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะ อ่า โอเคค่ะ ต่อนะคะ อืม ข้อที่สามค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วอะ เดี๋ยวไม่ได้ต้องรีบแล้ว เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวคนจะเริ่มเดินมา อ่า เดี๋ยวไม่ได้ก็จะรีบสรุปนะคะ อ่ะ ไม่ไปข้อที่สามก่อนค่ะ พลังข้อสุดท้ายนั่นก็คือ พลังแห่งการให้คุณค่านั่นเองค่ะ คือให้คุณนะคะ มอบประสบการณ์ที่เกินความคาดหวังจากตัวลูกค้าค่ะ คุณอาจจะแบบสร้างคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับลูกค้าของคุณ ให้คุณนะคะทำคอนเทนต์แบบเหมือนเมเต้เนี่ย เมเต้ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบบสอนเทคนิคการแต่งตัวฟรีๆให้กับลูกค้าหรือสอนแบบด้าน mindset อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม การที่คุณนะคะสร้างพลังแห่งการให้คุณค่าออกไปมอบประสบการณ์ให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยการที่แบบมาซื้อเสื้อผ้าร้านเนี้ยนอกจากที่จะได้เสื้อผ้าที่สวยถูกใจแล้ว แต่เรายังได้ความรู้ได้ทริคในการแต่งกายอีก อ่า เขาก็จะเห็นว่าเอ้ยแบบการที่เขาเดินเข้ามาในร้านค้าของเราอะนอกจากการที่เขาได้รับสินค้าแล้ว แต่เขาก็ยังได้รับคุณค่าทางใจไปอีกค่ะ ฉะนั้นเมเต้ก็อยากให้คุณนะคะ ลองที่จะออกมาสร้างคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ แล้วก็อยากให้คุณนะคะ ใส่ใจในทุกรายละเอียดของการบริการด้วยค่ะ เพราะว่าการบริการของเราเนี่ยก็จะใส่ใจในความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นหลังการซื้อหรือก่อนการซื้อนะคะ อ่า อย่างเช่นเมเต้ค่ะ จะรู้สึกว่า เอ่อ การที่เราอะค่ะให้คุณค่ามันก็เปรียบเสมือนเหมือนกับการที่เราอะค่ะให้แล้วก็แบ่งปันบางสิ่งบางอย่างออกไปกับลูกค้าของเราค่ะ ยิ่งเรานะให้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้กลับมามากเท่านั้นค่ะ เหมือนที่เมเต้ก็ชอบแชร์เทคนิคดีๆต่างๆที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแมทเสื้อผ้าการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับลูกค้าให้ให้ลูกค้าเห็นว่าเราอะใส่ใจลูกค้าจริงๆนะ อืม แบบเนี้ยค่ะ ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ อืม โอเคค่ะ เมเต้เปลี่ยนมุมบ้าง เพราะว่ามุมด้านโซนนู้นคนเขาแบบอยากจะเดินมาถ่ายบ้างค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะส่องให้ดูนะสักครู่นะคะ ให้เห็นว่าคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ เนี่ยคนเริ่มมาแล้ว อืม เมเต้ก็จะหลบมุมนิดนึงให้เขาได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ อ่า โอเคค่ะ อ่า เมเต้นะคะ อยากจะให้คุณนะคะ เริ่ม เริ่มที่จะเห็นว่าเฮ้ย สามพลังที่เมเต้ให้กับคุณไปนั้น มันสำคัญมาก เพราะมันทำให้แบรนด์ของคุณนั้นมีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกอยากจะเอ่อเป็นลูกค้าคุณตลอดไป เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเกิดความไว้วางใจค่ะ ฉะนั้นอยากให้คุณนะคะ ลองใช้พลังแห่งความชัดเจน แล้วก็พลังแห่งความจริงใจ แล้วก็พลังแห่งการให้คุณค่า สามกฎนี้ค่ะ ให้คุณนะคะนำมาปรับใช้กับธุรกิจของคุณนะคะ อืม แล้วตอนนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามกับเมเต้ว่า เฮ้ย แล้วเราจะเริ่มยังไงดีล่ะ เราจะเริ่มยังไง อะ เมเต้มีขั้นตอนง่ายๆมาฝากคุณนะคะ เพื่อให้คุณน่ะกลับไปทำการบ้านกับตัวเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือให้คุณค่ะ เขียนสิ่งที่แบรนด์ของคุณนั้นเชื่อค่ะ อ่ะ ให้คุณค่ะ เขียนมันออกมาว่าแบรนด์ของคุณนั้นมีความเชื่อเรื่องอะไรบ้าง อ่ะ เพื่อให้คุณนะคะ สามารถที่จะเห็นว่าองค์กรของคุณนั้นมีความเชื่อเรื่องอะไร อ่า โอเคนะคะ อืม บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อ่า โอเคค่ะ ตอนนี้หลายๆครอบครัวก็เริ่มออกมาเดินเล่นนะคะ พาลูกๆออกมาเดินเล่น แล้วก็มาดูน้องเป็ดค่ะ น้องเป็ด อ่า มาดูน้องเป็ด แล้วก็พาครอบครัวออกมาเดินเล่นนะคะ อ่า โอเคค่ะ อ่ะ และข้อต่อไปนะคะ เมเต้อยากให้ทุกคนค่ะ เริ่มที่จะกำหนดกลุ่มคนที่คุณอยากจะช่วยค่ะ หรือ target audience นั่นเองนะคะ ก็ให้คุณค่ะ ลองที่จะ list ออกมาเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่า เอ้ย ปัญหาของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายคุณนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อคุณนะคะจะได้ช่วยเหลือเขา ตอบโจทย์เขาในการแก้ปัญหาให้กับเขาค่ะ เวลาที่คุณแก้ปัญหาให้กับลูกค้าค่ะ คุณจำไว้เสมอเลยนะ เงินมากับคน อ่าและคนค่ะก็จะนำเงินสิ่งนั้นนำมาให้คุณ ฉะนั้นธุรกิจอ่ะมันก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะช่วยเหลือเขาให้เขาแก้ปัญหาได้ยังไงนะคะ ฉะนั้นวันนี้เมเต้อยากให้คุณนะคะ ลองตอบโจทย์กับตัวเองให้ได้ว่าการที่คุณนะคะจะช่วยเหลือเขานั้นน่ะอยากให้คุณนะคะกำหนด target audience ออกมานะคะ อืมโอเคค่ะ และหลังจากนี้ค่ะ ข้อที่สามก็คือให้คุณนะคะ สร้างเรื่องราวที่สะท้อนตัวตนจริงๆออกมาค่ะ หรือสร้าง brand story นั่นเองนะคะอ่ะคุณอาจจะมี story ของแบรนด์ของคุณว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์ของคุณได้ในวันนี้คุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณก็จะสามารถอ่ะสร้างเรื่องราวเส้นทางการเดินทางของแบรนด์ของคุณเพื่อให้ลูกค้าของคุณน่ะได้เห็นได้ทราบนะคะ และสิ่งนี้ค่ะมันก็จะเป็นการสร้างคุณค่าและการสร้างความจริงใจให้กับลูกค้าของคุณนะคะ อืม โอเคค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ คือการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอด้วยความจริงใจค่ะ เหมือนกัน เหมือนกับที่เมเต้นะคะ ออกมาทำคอนเทนต์ เมเต้ก็จะมีความสม่ำเสมอในการออกมา เพื่อให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกเพจ ทุกๆท่านได้เห็นว่าเมเต้เนี่ยมา มาแบบไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เมเต้มาแบบจริงใจนะ อ่ะ เมเต้มาทุกวัน เมเต้มาสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยสี่ครั้งอะค่ะ เมเต้ก็จะมาให้ทุกคนได้เห็นว่า เอ้ย เมเต้เนี่ยมีตัวตนจริงๆนะ และเมเต้เนี่ยก็อยู่บนเส้นทางนี้จริงๆนะ อ่ะ เราก็ เราก็จะออกมาสื่อสารสม่ำเสมอ เราก็จะไม่ใช่แบบทำทำหยุดหยุดทำทำแล้วก็หายไปอยู่ๆ อ้าว Coach Mayté หายไปไหนนะ เดือนนึงไม่ ไม่ ไม่มาเลย อะไรเงี้ย ไม่ใช่ค่ะ นะ เราก็จะมาตลอดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มันก็แสดงถึงความสม่ำเสมอของเรา แล้วก็ความจริงใจของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้คือสี่ข้อขั้นตอนง่ายๆที่เมเต้เอามาฝากให้กับคุณวันนี้ เพื่อให้คุณนะคะ ลองไปทำการบ้านกับตัวเองดู แล้วก็ลองดูว่า เอ้ย ถ้าเกิดคุณได้ตอบโจทย์สี่ข้อนี้กับตัวเองแล้วอ่ะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะคะ ใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วพร้อมอยากจะนำสี่ข้อนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง ให้พิมพ์คำว่าพร้อมสร้างแบรนด์เข้ามาเลยค่ะ พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าพร้อมสร้างแบรนด์ค่ะ โอเคนะคะ ถ้าคุณนะคะอยากจะปลดล็อกพลังแห่งการดึงดูดในแบรนด์ของคุณนะคะ คุณพิมพ์มาได้เลย พิมพ์ว่าพร้อมสร้างแบรนด์ค่ะ โอเคค่ะ อืม อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ และเมเต้นะคะ ก่อนที่จะจากไปวันนี้นะ เดี๋ยวเมเต้นะคะ จะมีสิ่งหนึ่งมอบให้กับคุณอีกค่ะ อ่ะ ก่อนจะจากไปให้คุณดูวิวอีกรอบนึงนะคะ อ่า ตอนนี้ทุกคนเริ่มทยอยเดินห่างกันออกไปละ อ่า เดี๋ยวเมเต้ก็จะเดินกลับเข้ามานะคะ เดินกลับเข้ามาค่ะ เป็นไงคะ โอเคค่ะ ส่งพลังแล้วก็ส่งบรรยากาศดีๆนะคะ ให้กับลูกเพจทุกๆท่านนะคะอ่า หวังว่าทุกท่านนะคะ จะได้รับ ประโยชน์จากหัวข้อคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ไม่ได้อยากให้คุณนะคะจำไว้นะคะว่าแบรนด์ที่แข็งแกร่งเนี่ยไม่ได้เกิดจากการเสแสร้งนะคะอ่าแล้วก็ทุกอย่างนะคะมันเกิดจากการกล้าเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็เกิดจากการส่งต่อคุณค่าอย่างจริงใจ ฉะนั้นวันนี้นะคะเมเต้นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะกลับมายึดหลักพลังแห่งความจริงใจค่ะอ่าเพราะว่าความจริงใจเนี่ยมันอยู่กับเราเสมอไปนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเมื่อคุณนะคะทำธุรกิจด้วยความจริงใจทำธุรกิจด้วยการส่งคุณค่าให้กับผู้คนจริงๆทำธุรกิจด้วยความรู้สึกว่าเอ้ยฉันน่ะเป็นผู้ให้อ่าฉันมีความชัดเจนอ่าชัดเจนมีจุดยืนที่ชัดเจนสื่อสารคุณค่าที่แท้จริงออกไปว่าแบรนด์ของคุณนั้นเป็นใครอ่าเวลาที่คุณเป็นแบบนี้นะคะมันจะทำให้แบรนด์ของคุณนั้นยั่งยืนค่ะและเมื่อแบรนด์ของคุณนะคะติดตลาดไปแล้วนะคะคุณก็จะสามารถทำการตลาดได้ง่ายขึ้นเลยค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะเมเต้หวังว่าหัวข้อคอนเทนต์วันนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านมากๆเลยนะคะก็เมเต้ก่อนที่จะจากเรานี้ไปเมเต้อยากจะส่งพลังงานดีๆที่รีสอร์ทนายโจแห่งนี้ให้กับทุกท่านด้วยบรรยากาศที่ดีนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกท่านนะคะได้รับประโยชน์จากคอนเทนต์หัวข้อนี้แล้วถ้าใครนะคะนำไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมมาแชร์ผลลัพธ์ให้ Coach Mayté ได้ฟังด้วยนะคะเมเต้อยากเห็นทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จไปด้วยกันและเราก็จะสร้างสังคมแห่งพลังบวกสังคมแห่งการพัฒนาไปด้วยกันนะคะและเราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้เมเต้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดในครั้งหน้านะคะวันนี้ขอส่งทุกท่านด้วยบรรยากาศดีๆแห่งนี้มอบความสุขความเป็นพลังแห่งความสมบูรณ์ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายให้กับทุกท่านด้วยค่ะโอเคนะคะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะคิดถึงแล้วก็รักทุกท่านแล้วก็เชื่อมั่นในตัวทุกท่านนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย